สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการสาริติ วันนี้ก็จะมาเสนองานวิจัยเรื่องระบาดวิทยากับการควบคุมและเฝ้าระวังโรคในการเลี้ยงปลากระพงขาวของประเทศไทย โดยงานวิจัยฉบับนี้มีที่มาเนื่องจากยังไม่มีการศึกษาทางระบาดวิทยาสำหรับโรคติดเชื้อที่เกิดขึ้นในฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวระดับประเทศและที่เป็นปัจจุบัน ขณะที่ปลากระพงขาวนะคะจัดเป็นสัตว์น้ำที่เกษตรกรไทยนิยมเลี้ยง และมีแนวโน้มผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน งานวิจัยจึงศึกษาการแพร่กระจายของโรคในฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวและประเมินปัจจัยด้านคุณภาพน้ำที่สัมพันธ์กับการเกิดโรค โดยผลที่ได้นะคะสามารถนำมาใช้เป็นข้อมูลสำหรับวางแนวทางควบคุมและเฝ้าระวังโรคติดเชื้อ และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคในปลากระพงขาวให้เกษตรกรด้วย วิธีดำเนินการนะคะ เราเริ่มที่การคัดเลือกจังหวัดที่มีศักยภาพในการเลี้ยงปลากระพงขาวของประเทศนะคะจำนวน สี่ จังหวัด ได้แก่สงขลา พังงา ฉะเชิงเทราและระยอง เลือกจำนวนฟาร์มแบบกำหนดโควต้าค่ะจำนวน สี่สิบ ฟาร์ม สุ่มรายชื่อฟาร์มจากฐานข้อมูล จี พี ของกรมประมง จากนั้นดำเนินการดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลด้านการจัดการสุขภาพปลาและควบคุมโรคโดยใช้การสัมภาษณ์ เก็บตัวอย่างปลาและเก็บตัวอย่างน้ำในบ่อเลี้ยงนะคะ เพื่อส่งตรวจในห้องปฏิบัติการในพารามิเตอร์ที่กำหนด โดยการเก็บตัวอย่างปลาและน้ำนะคะ เราดำเนินการเก็บในฟาร์มเดิมต่อเนื่องกันทั้งหมด สาม ครั้ง ในส่วนของการวิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เราดำเนินการสองส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือวิเคราะห์เชิงพรรณนาด้านสถานการณ์ของโรค โดยใช้ความชุกโรคนะคะในกลุ่มฟาร์มที่ศึกษา ส่วนที่สองก็คือการวิเคราะห์ด้านสถิตินะคะ ด้วย Logistic Regression เพื่อประเมินความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยด้านคุณภาพน้ำต่อการเกิดโรคค่ะ สำหรับผลการศึกษานะคะ เราสามารถเก็บข้อมูลในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ในฟาร์มที่คัดเลือกไว้ได้ทั้งหมดนะคะ จากการสอบถามเกษตรกรพบว่าส่วนใหญ่ไม่ทราบวิธีการของโรคติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียและปรสิตภายนอก และเกษตรกรทั้งหมดไม่พบปลาที่เลี้ยงเกิดการตายอย่างผิดปกติในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาค่ะสำหรับผลการตรวจเชื้อไวรัสนะคะ เราพบการติดเชื้อเฉพาะ ไอ เอส เค เอ็น วี ที่ความชุกโรคนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด และจากการวิเคราะห์ Logistic Regression นะคะ เราพบว่าคุณภาพน้ำและการเกิดโรคติดเชื้อไวรัส ไอ เอส เค เอ็น วี ในฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวที่เราศึกษา มีความสัมพันธ์กันอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ สำหรับเชื้อแบคทีเรียนะคะ ฟาร์มที่เราศึกษาส่วนใหญ่นะคะติดเชื้อแบคทีเรียชนิดครูเทียและโฟโตแบคทีเรียมค่ะ โดยความชุกโรคติดเชื้อครูเทียนะคะ จากการเก็บข้อมูลทั้งสามครั้ง เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละยี่สิบ ขณะที่สำขณะที่โรคติดเชื้อโฟโตแบคทีเรียนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละสามสิบเอ็ดค่ะ อัลคาไลน์แสดงความสัมพันธ์เชิงลบต่อการเกิดโรคติดเชื้อครูเทียอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และความเค็มแสดงความสัมพันธ์เชิงบวกต่อการเกิดโรคติดเชื้อโฟโตแบคทีเรียมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ สำหรับปรสิตภายนอกนะคะ เราพบที่ความชุกโรคที่แตกต่างกันค่ะ โดยกลุ่มเมตาซัวนะคะ พบความชุกโรคสูงสุดนะคะ และผลการวิเคราะห์ Logistic Regression เราพบว่าอุณหภูมิน้ำและความเค็มแสดงความสัมพันธ์เชิงบวกต่อการเกิดโรคติดเชื้อปรสิตกลุ่มเมตาโซอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และอัลคาไลน์นะคะ แสดงความสัมพันธ์เชิงลบต่อการเกิดโรคติดเชื้อปรสิตกลุ่มเมตาโซอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ สรุปและวิจารณ์ผลค่ะ จากการศึกษาพบเชื้อไวรัสแบคไวรัส ไอ เอส เค เอ็น วี นะคะ ที่ความชุกโรคเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด โดยมีสัตว์น้ำหลายชนิดนะคะ ที่เพาะเลี้ยงในประเทศไทยไวต่อการรับเชื้อชนิดนี้ เช่นปลาเก๋า รวมถึงสัตว์น้ำสวยงามอีกหลายชนิดนะคะ ดังนั้นควรมีการแจ้งเตือนการเกิดโรคให้เกษตรกรรายอื่น ๆ ให้เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้ค่าคุณภาพน้ำที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ส่งผลต่อการเกิดโรคติดเชื้อ ไอ เอส เค เอ็น วี ดังนั้นการจัดการฟาร์มอาจเป็นปัจจัยที่สำคัญเพื่อป้องกันโรคนี้ค่ะ สำหรับเชื้อแบคทีเรียคูเทียนะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียแกรมบวกที่พบในฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวที่เราศึกษาในครั้งนี้นะคะ มีรายงานหลายฉบับค่ะว่า ดื้อต่อยาหลายหลายชนิดค่ะ ดังนั้นจึงควรมีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นนะคะ จากการศึกษาค่ะนำไปสู่ข้อเสนอดังนี้ค่ะ ควรมีการควบคุมการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อไวรัส ไอ เอส เค เอ็น วี ซึ่งแพร่กระจายผ่านการเคลื่อนย้ายสัตว์น้ำมีชีวิตเป็นหลัก โดยตรวจโรคในปลากระพงขาวก่อนการเคลื่อนย้ายระหว่างฟาร์มค่ะ รวมทั้งมีการให้ความรู้เกษตรกรนะคะ ในเรื่องของโรคสัตว์น้ำเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักวิชาการนำไปสู่การใช้ยาและสารเคมีอย่างสมเหตุผลนะคะ เกษตรกรควรพัฒนาฟาร์มให้มีมาตรฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีนะคะ แล้วก็มีการจัดการฟาร์มตามหลัก Biosecurity ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ